กับคันนี้ Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด มิดครับ กับเลขไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้น และหายไปจากป้ายแดงเกินครึ่ง เพราะวันนี้เราขายอยู่แค่เพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือนนะคะ แปดพัน บาทเท่านั้นเอง เส้นสายรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับบูครับ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ เราอยู่ฝั่งสาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ครับคุณพี่สาขาเปิดใหม่มีรถรองรับมากกว่า ห้าร้อย คัน และวันนี้จับตัวนี้มาเลยครับ น่าจับตามองมากๆ และได้เป็นรถเข้าใหม่ด้วยนะครับ กับ Toyota CH-R เป็นตัวเครื่องเบนซินน้ำมันล้วนนะครับคุณพี่เป็นตัว หนึ่งจุดแปด มิตรนะคะ ปี สองพันสิบแปด ครับ ราคาตั้งขายแค่เพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนต่อเดือนครับคุณพี่แค่เพียง แปดพัน บาทเท่านั้น หายไปจากป้ายแดงเกินครึ่งแน่นอนครับคุณพี่เพราะป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ล้านสี่เลยนะคะ เราไปชมดีกว่าครับว่าจะน่าสนใจน่าสวยงามขนาดไหนสำหรับคันนี้นะครับ ตัวโคมไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ดวงใสๆโตๆฉ่ำๆแบบนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ให้ถึง สี่ จุดเลย มากับพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังด้านหน้าสีดำเข้ากับตัวรถเพิ่มความสปอร์ตความเท่ไปในตัวด้วยนะคะคุณพี่เราดูได้เลยว่าเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้างหรือว่าสำหรับเจ้าตัวฝากระโปรงนะครับ ก็เห็นได้เลยว่าเหลี่ยมสันชัดเจนแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มแน่นอนนะครับ และสีทางด้านข้างนะครับ สม่ำเสมอทั่วทั้งคัน และไม่มีการกลับสีก็ไม่ชนหนักน้ำท่วมมาเช่นเดียวกันนะครับคุณพี่จ๋าอ่ะแล้วบอกเลยนะครับว่าการกลับสีก็ไม่ชนหนักน้ำท่วมนะ เราระบุในสัญญาซื้อขายแบบชัดเจน เราไม่มีการนำรถนะคะที่มีประวัติแบบนั้นมาขายแน่นอนนะครับ มากันต่อครับสำหรับตัวยาง ตัวยางคันนี้นะคะ บอกก่อนนะได้เป็นยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะคุณพี่เอาไปใช้งานได้แบบสะดวกสบายนะคะมาพร้อมกับลายล้อแม็กที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย และพี่ดูสำหรับเจ้าตัวลายล้อแม็กนะครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยบิ่นนะคะการที่จะนำไปปีนฟุตบาทต่างๆนะครับไม่มีให้เห็นเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าไปดูกันต่อสำหรับทางด้านในคันนี้นะครับจุด mark จุดแต้มนะครับมาจากโรงงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไม่ได้ทำการนำสีมาทาทับนะคะคุณพี่โครงสร้างตัวรถแท้เดิมแบบนี้แน่นอนนะครับสนิมสนมไม่มีกัดกินกัดกร่อนแน่นอนนะคะพี่ดูสำหรับตัวเม็ดอาร์ตนะคะคุณพี่จ๋าซุ้มล้อทางด้านหน้าก็ดีนะคะคุณพี่หรือจะไล่ไปทางด้านหลังก็ดี หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีการถูกขยับเขยื้อนและพี่ดูสำหรับตัวหัวน็อตนะคะไม่มีรอยหมดเลย กระจกทางด้านข้างมากันต่อเลยครับคุณพี่จ๋า สำหรับกระจกทางด้านข้างตัวนี้นะ เป็นตัวออโต้พับไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะคุณพี่จ๋า คันนี้จะเห็นว่าคิ้วกันสาดนะคะจะยังไม่มีมาให้ใช่ไหมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะถ้าคุณพี่คนไหนสนใจนะ เดี๋ยวน้องนะ แต่งเติมให้นะคะดูแลให้เป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับเบ้ามือนะมาเป็นระบบพร้อมมาพร้อมกับระบบ smart keyless ด้วยก่อนที่จะเข้าไปด้านใน ขอให้พี่ๆนะครับดูสำหรับกระจกคันนี้ก่อนดีกว่า และสำหรับกระจกคันนี้นะคะ เป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะคุณพี่อ่าโลโก้ยังปั๊มและประทับตามาแบบนี้เห็นได้แบบชัดเจนเลยนะครับ และรับประกันได้เลยว่าสำหรับเจ้าตัวกระจกนะครับ ไม่มีการแตกแตกร้าวนะคะ หรือถอดเปลี่ยนมาแน่นอนนะ เราไปดูโครงสร้างทางด้านในกันต่อเลยดีกว่านะครับ น้องขอพาพี่ๆนะคะพาดูแบบทุกจุดนะจ๊ะคุณพี่จ๋าและสำหรับทางด้านในนะคะหัวเหลี่ยมน็อตนะครับ แล้วก็ตัวสีนะครับ ก็สม่ำเสมอทั่วทั้งคันนะครับ ตัวยางไม่มีฉีกขาดตัวยึดนะครับ ตัวแต้มนะครับ จุด mark นะครับ ก็มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับคุณพี่ แล้วดูได้เลยว่าสีแห้งกริบมากๆเลยนะครับ ไม่มีการไหลเยิ้มของตัวสีโครงสร้างทางด้านล่างนะคะคุณพี่ก็ไม่มีคราบฝังลึกเช่นเดียวกัน มากันต่อสำหรับทางด้านหลังคันนี้กันบ้างครับคุณพี่ เสาวีของเรานั่นเองนะครับ หัวเหลี่ยมน็อตนะคะ ทางด้านบนนะครับ แล้วก็ไล่กันไปทางด้านล่างกันต่อเลยนะคะคุณพี่ หัวเหลี่ยมชัดเจนแบบนี้แผ่นเพจนะคะคุณพี่ เป็นตัวบอกโมเดลของตัวรถและพี่เห็นได้เลยนะครับว่าละอองคราบสีต่างๆนะคะก็ไม่มีติดมาแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้ทำการนำรถคันนี้นะคะ ไปพ่นสีหรือทาสีทับนะจ๊ะคุณพี่จ๋า โครงสร้างตัวนี้โครงสร้างรถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะคุณพี่ ไปดูกันต่อสำหรับทางด้านหลังคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคันนี้นะครับทางด้านหลังนะคะ ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ตัวยางก็ไม่มีฉีกขาดนะคะคุณพี่จ๋าโอ้โหแล้วพี่ลองสังเกตนะ ลองฟังกันดีๆ เวลาที่น้องเนี่ยปิดประตูนะครับ เสียงยังหนึบๆแน่นๆนะคะคุณพี่จ๋าทางด้านตัวยางนะครับ เห็นไหมว่าสำหรับตัวยางทางด้านขอบประตูนั่นเองนะคะคุณพี่ยังหนาๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ ไม่บางนะคะคุณพี่แล้วดูแล้วเลยว่าสำหรับตัวยางนะครับ ไม่มีสีด่างพร้อยเช่นเดียวกันนะคะคุณพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวน้องขออนุญาตปิดประตูให้ฟังสักนิดนึง อ่าเสียงหนึบมากเลยนะคะคุณพี่จ๋ามาดูดีไซน์ทางด้านหลังคันนี้กันต่อดีกว่าสำหรับดีไซน์ทางด้านหลังคันนี้นะคะ เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจริงๆครับกับน้อง CHR ของเรานั่นเองนะครับอ่าเป็นไงสำหรับตัวไฟคันนี้นะครับได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับไฟส่องสว่างไม่มีแตกร้าวนะครับแล้วก็รอยคราบน้ำละอองน้ำต่างๆ ที่จะอาสามารถรั่วไหลซึมเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีให้เห็นนะคะสำหรับเจ้าตัวทางด้านละทางทางด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับเจ้าตัวกล้องนะคะมองหลังให้ด้วยและบอกก่อนว่าตัวกล้องของเขานะครับชัดเจนและแบบว่าไม่มัวนะคะคุณพี่เซ็นเซอร์ทางด้านหลังก็มีมาให้ครบเลยถึง สี่ จุดนะคะ พี่ๆผู้หญิงนะนำไปใช้งานนะคะถือว่าอ่าน่าตอบโจทย์ทุกๆความต้องการแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความ อ่าปลอดภัยนะคะ หรือว่าลวดลวดดีไซน์ของเขานะคะที่เป็นดีไซน์ที่การขับขี่แบบกระชับตัวนะคะ หรือว่าจะเข้าซอกเล็กซอกใหญ่นะคะคุณพี่ก็ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ <coughs> มากันต่อสำหรับดีไซน์ทางด้านหลังคันนี้กันบ้างเลยดีกว่าสำหรับดีไซน์ทางด้านหลังคันนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว แผ่นกันความร้อนนะคะ มาให้แล้วด้วยนะคะอันนี้นะพี่เวลาใช้งานนะคะเวลาที่เราอยากให้เขายกแบบอัตโนมัตินะครับเราก็สามารถนำตัวที่แขวนเนี่ยขึ้นไปแขวนทางด้านบนตัวนี้นะครับให้เขายกแบบอัตโนมัติเวลาขึ้นลงขึ้นลงนะคะคุณพี่จ๋าแล้วดูสำหรับที่ใส่สัมภาระทางด้านหลังได้เลยนะคะคุณพี่จ๋าตัวพรมตัวอะไรนะครับไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะคุณพี่สวยงามแบบนี้มาไล่กันต่อสำหรับตัวรางน้ำกันบ้างดีกว่านะคะ สีนะ พี่ลองสังเกตสี ไม่ใช่สีเงานะพี่ตัวนี้จะเป็นสีด้านนะคะคุณพี่จ๋าถ้าเป็นสีเงาพี่ต้องอะเออสักหนึ่งสักหน่อยหนึ่งนะคะคุณพี่ว่าอ้าวน้อง มันยังไงนะคะมากันต่อครับสำหรับเจ้าตัวฝาท้ายหัวน็อตต่างๆนะคะคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายนะคะตรงกลางหรือทางด้านขวานะครับชัดเจนแบบนี้ตัวยึดนะคะแล้วก็ตัวโช้คนะคะเปิดออกมาไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเช่นเดียวกันนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเสียงยังหนึบๆแน่นๆนะคะคุณพี่มากันต่อดีกว่าสำหรับทางด้านท้ายนะคะคันนี้มีอะไรมาให้บ้าง <coughs> สำหรับทางด้านท้ายคันนี้นะครับมีเป็นตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะมีมาให้ครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวน้ำยงน้ำยาแม่ลงแม่แรงนะคะคันนี้ได้เป็นปีใหม่นะคะคุณพี่จะไม่ได้เป็นตัวยางล้ออะไหล่แล้วนะคะแต่พี่ๆผู้หญิงที่สนใจรถนะคะอยากจะนำรถ CHR คันนี้นะครับไปใช้งานนะแต่ว่ามันไม่มียางล้ออะไรมาให้แล้วเวลาที่ล้อของพี่เนี่ย <coughs> เกิดยางรั่วล่ะคะพี่น้องจะทำยังไงอ่าไม่ต้องเป็นห่วงครับน้องมีบริการแถมรถสไลด์ฉุกเฉินให้ด้วยนะคะหนึ่งปีเต็มนะครับมูลค่า สามพัน บาทนะคะคุณพี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆเลยนะคะน้องแถมไปให้นะครับครอบคลุมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะคะขึ้นเหนือลงใต้เรียกได้ไม่จำกัดครั้งนะคะคุณพี่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับอ่าในส่วนนี้นะคะคุณพี่จ๋าตัวยางนะคะตัวนี้น้องบอกเลยนะครับเอาไปใช้งานขึ้นเหนือลงใต้นะคะเป็นตัวยางปีใหม่นะคะคุณพี่จ๋าเอาไปลุยได้เลยทุกสภาพท้องถนนแน่นอนนะคะคุณพี่มากันต่อสำหรับทางด้านในคันนี้กันเลยจ้ะคุณพี่จ๋าสำหรับทางด้านในคันนี้จะเป็นยังไงคุมโทนนะครับมาเป็นสีดำด้วยนะคะคุณพี่จ๋าเชื่อเลยว่าหลายๆท่านนะคะกำลังมองหารถที่คุมโทนภายในเป็นสีดำด้านนอกเป็นสีขาวแน่นอนนะคะวันนี้น้องจัดมาให้เลยกับเจ้าตัว SUV น่าใช้งานคันนี้นะครับและบอกก่อนนะว่าอัตราการประหยัดน้ำมันของเขานะครับก็ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะว่าประหยัดน้ำมันนะครับไปถึง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับแล้วก็บอกก่อนนะ ว่ามันอยู่ที่การขับขี่ของพี่ๆด้วยนะครับอันนี้น้องขอแจ้งตามตรงก่อนนะคะสำหรับโครงสร้างทางประตูนะคะมาพร้อมกับที่วางแก้วนะคะให้ถึงสองตำแหน่งเลยนะคะทางด้านขวาและทางด้านซ้ายนะครับที่วางแก้วเขาออกแบบมาได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะคุณพี่จ๋า ไล่กันไปต่อเลยครับสำหรับทางด้านหน้าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับและสำหรับทางด้านหน้าคันนี้นะครับอ่าพี่จ๋า SUV คันนี้นะคะได้เป็นตัวระบบออโต้กระจกทางด้านข้างนะครับออโต้ไฟฟ้านะคะทั้งหมด สี่ บานเลยนะครับพี่ลองสังเกตนะว่าหลายๆคันนะครับเขาจะให้เป็นตัวออโต้ให้แค่ หนึ่ง บานสำหรับคนขับทางด้านหน้านั่นเองนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวเปิดปิดล็อกนะครับแล้วก็ตัวหมุนกระจกต่างๆโครงสร้างตัวนี้ก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เขามีมาให้นะคะคุณพี่จ๋าน้องขอไล่มากันต่อสำหรับเจ้าตัวเบาะคันนี้นะยังไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้าทางฝั่งคนขับนะครับแต่อันเนี้ย อันนี้ครับเป็นตัวการปรับเบาะหนุนหลังนะคะคุณพี่เวลาขับรถทางไกลนะคะคุณพี่อ่าบางบางจุดนะคะคุณพี่เวลาที่เรานั่งขับรถนานๆอ่ะเราจะรู้สึกปวดปวดช่วงข้างหลังนะคะเราก็สามารถปรับตัวเบาะตรงเนี้ยให้มันมากระชับกับตัวหลังของเราให้อยู่ใน ตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับคุณพี่จ๋ามาดูกันต่อครับสำหรับเจ้าตัวเบรกและตัวคันเร่งคันนี้นะคะสำหรับเบรกและคันเร่งนะครับพี่เห็นได้เลยว่าสนิมสนมไม่มีเกาะเช่นเดียวกันนะจ๊ะคุณพี่จ๋าและดูนะสำหรับตัวเบรกนะครับไม่ลึกด้วยนะคะแป้นเบรกนะครับคุณพี่จ๋า บอกเลยว่าการเหยียบรถนะครับให้หยุด stop กระชั้นชิดนะคะคุณพี่ก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีนะคะอ่ะ คันนี้นะคะมีอะไรมาให้ต่ออีกน่าสนใจอะไรต่ออีกไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมให้ถึงสองข้างเลยนะคะและคันนี้นะจ๊ะคุณพี่ยังมีระบบ cruise control มาให้ด้วยนะจ๊ะอยู่ทางด้านล่างนี่เองนะคะกับราคา สี่แสนแปดหมื่น อ่ะพี่ราคาหายไปจากป้ายแดงอ่ะเกินครึ่งเลยจะบอกให้นะคะปุ่ม Engine Engine Start นะครับมีมาให้ครบหมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวการ start ของเขานะหน้าจอนะคะเป็นระบบเป็นการแบบสองระบบนะคะเป็นตัวดิจิตอลกับอนาล็อกนั่นเองนะคะหน้าจอ touch screen เรียบร้อยครับรองรับบลูทูธไร้สายด้วยนะคะและสำหรับตัวแอร์คันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวแอร์แบบ Dual Action นั่นเองนะคะคุณพี่คุณพี่ ขอประทานอภัยครับตัวแอร์ตัวนี้นะครับเวลาใช้งานนะคะแยกซ้ายขวาชัดเจนนะคะแยกระหว่างผู้ผู้ขับนะครับกับผู้นั่งนะคะบางท่านนะครับ เป็นคนขี้ร้อนขี้หนาวนะครับก็สามารถปรับได้เลยตามอัธยาศัยสำหรับคอนโซลทางด้านหน้านะคะมีที่วางแก้วให้ด้วยหนึ่งจุดนะครับหัวเกียร์ไม่มีล็อกล้อนะครับตัดมาเป็นหัวเกียร์แบบสีโครเมียมนั่นเองนะคะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮต่างๆมีมาให้ครบหมดเลยนะครับทางด้านหลังก็สามารถวางแก้วได้ด้วยอีกหนึ่งจุดนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะกับเจ้าตัว TOYOTA CH-R คันนี้นะคะป้ายแดงไม่มีขายอีกแล้วน่าเสียใจมากๆเลยนะคะรถที่ช่วงล่างทั้งหนึบทั้งถึกทั้งทนแบบนี้นะคะคุณพี่จ๋าอ่ะน้องขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกรอบนะครับกับเจ้าตัว TOYOTA CH-R หนึ่งจุดแปด มิดคันนี้นะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะคะกับราคาแค่เพียง สี่ แสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับคุณพี่ผ่อนนะตกผ่อนอยู่แค่เดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะน่าใช้งานมากๆนะครับและบอกเลยว่ารูปทรงเขากระทัดรัดแล้วก็ใช้งานสะดวกอีกด้วยนะคะคุณพี่จ๋าใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านบนนะครับอ่าบอกเลยว่าต้องรีบทักนะครับรีบจัดรีบจองเลยนะคะไม่ต้องรออะไรอีกแล้วนะคะเพราะว่า CHR เราจะหมดสต็อกแล้วครับคุณพี่จ๋าอ่ะสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมรถคันจริงนะคะบอกเข้ามาชมได้เลยรถเรามีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับแล้วก็ใครถูกใจคลิปนี้นะครับน้องรบกวนนะพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยคลิปหน้านะครับน้องจะเอาคันไหนมารีวิวให้พี่ๆได้ชมนะครับรอชมกันได้เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ